สโมสรโรตารี่ในจังหวัดจันทบุรีจัดงานสถาปนาคณะกรรมการบริหารสโมสร ปีบริหาร 2555 ถึง 2556 โดยมีสโมสรโรตารี่จันทนิมิตรเป็นเจ้าภาพค่ะ เมื่อค่ำวานนี้ที่โรงแรมนิวทาวเวอร์ลอดจันทบุรี นายวิบูลย์วิริยภิรมย์ผู้ช่วยผู้ว่าการภาค 3340 ในฐานะประธานจัดงาน กล่าวเปิดงานสถาปนาสโมสรโรตารี่ ปีบริหาร 2555 ถึง 2556 โดยมีมวลมิตรโรทาเรียนโรตารี่แอนทั้งในจังหวัดจันทบุรีและต่างจังหวัด และแขกผู้มีเกียรติร่วมงานเป็นจำนวนมาก ซึ่งก่อนพิธีสถาปนาได้มีการมอบสกูตเตอร์จำนวน 9 คัน ให้กับโรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดจันทบุรี ประกอบด้วยโรงพยาบาลพระปกเกล้า โรงพยาบาลแกงหางแมว โรงพยาบาลนายอาม โรงพยาบาลท่าใหม่ โรงพยาบาลสองพี่น้อง โรงพยาบาลสอยดาว โรงพยาบาลเขาคิชกูฏ โรงพยาบาลขลุง และโรงพยาบาลมะขาม โดยมีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนั้นๆเป็นตัวแทนรับมอบ หลังจากนั้นเป็นพิธีการสถาปนาสโมสรโรตารี่ทั้ง 3 สโมสรในจังหวัดจันทบุรี ประกอบด้วยสโมสรโรตารี่จันทบุรี สโมสรโรตารี่จันทบูรณ์ และสโมสรโรตารี่จันทนิมิตร ปีบริหาร 2555 ถึง 2556 ซึ่งสโมสรโรตารี่จันทบุรี มีนายวิวัฒน์ศรีสมพงษ์เป็นนายกสโมสร และนายกรับเลือกเขมจิราเขมาพรกีรติเป็นเลขานุการ ส่วนสโมสรโรตารี่จันทบูรณ์มีนางพันธิดาโรจน์วรรณศิลป์เป็นนายกสโมสร และมีนายวิวัฒน์โภชนพานิชเป็นเลขานุการ และสุดท้ายสโมสรโรตารี่จันทนิมิตรมีนายนิติภูมิอวยพรส่งเป็นนายกสโมสร และมีนายเจษฎาบรรทุนรังสีเป็นเลขานุการ สำหรับพิธีสถาปนาคณะกรรมการบริหารสโมสร เป็นการประกาศเกียรติคุณให้กับนายกสโมสร และคณะกรรมการบริหารในปีที่ผ่านมา ที่ได้ร่วมบำเพ็ญประโยชน์แก่ชุมชนตลอดปี จนประสบความสำเร็จ พร้อมทั้งแสดงความยินดีกับนายกสโมสร และคณะกรรมการบริหารสโมสรในการบริหารชุดใหม่ ในการที่จะร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ ตามอุดมการณ์ของโรตารี่ ให้บรรลุเป้าหมายของสโมสร ในปีบริหาร 2555 ถึง 2556 ดังอรรถพจน์ของโรตารี่สากลว่า สร้างผลงานเพื่อสันติสุขโรตารี่ เป็นองค์กรของนักธุรกิจและผู้นำด้านวิชาชีพจากทั่วโลก ผู้ซึ่งให้บริการเพื่อมนุษยชาติ สนับสนุนมาตรฐานจริยธรรมในทุกวิชาชีพ และช่วยส่งเสริมไมตรีจิตในสันติภาพในโลก ซึ่งแต่ละปีจะจัดสรรเงินงบประมาณ 90 ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อเป็นทุนการศึกษาระหว่างประเทศ ทุนแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และโครงการเพื่อนมนุษยชาติทั้งน้อยใหญ่ เพื่อเป็นการปรับคุณภาพชีวิตของผู้มีโอกาสน้อยนับล้านล้านคนทั่วโลกให้ดียิ่งขึ้น โรตารี่เป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางว่าเป็นองค์กรเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ให้ทุนการศึกษาระหว่างประเทศ ทั้งนี้สโมสรเกิดขึ้นเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมอุดมการณ์แห่งการบำเพ็ญประโยชน์ในการดำเนินการกิจการที่มีค่าเป็นหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อสนับสนุนและส่งเสริม สร้างความคุ้นเคยระหว่างสมาชิก เพื่อการบำเพ็ญประโยชน์ การยกระดับจรรยาบรรณในธุรกิจและวิชาชีพ การยอมรับคุณค่าในการประกอบอาชีพที่ยังคุณประโยชน์ และการให้โรทาเรียนทุกคนภูมิใจในอาชีพของตน เพื่อบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม การให้โรทาเรียนทุกคนนำเอาอุดมการณ์แห่งการบำเพ็ญประโยชน์ไปใช้ต่อชีวิต ส่วนตัวธุรกิจและชุมชน การเพิ่มพูนความเข้าใจไมตรีจิตและสันติสุข ระหว่างชาติด้วยมิตรสัมพันธ์ของบุคคลในวิชาชีพต่างๆทั่วโลกที่มีอุดมการณ์ในการบำเพ็ญประโยชน์อย่างเดียวกัน